สวัสดีครับ ผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับผมเองเมื่อคืนที่ผ่านมา ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่ามีพายุฝนตกกันหลายที่หลายจังหวัดนะครับ ที่อภิญญาอยู่ที่เกาะสมุย เมื่อคืนนี้ฝนตก ตั้งแต่2 ทุ่มไปตกมากครับ ตกเยอะด้วย ฟ้าร้องฟ้าคำรามฟ้าผ่าโอ้โหจนดูอะไรไม่ได้ ผมต้องถอดปลั๊กไอ้เราเตอร์ WiFi ต้องถอดปลั๊กและก็ปิดโทรศัพท์ทุกเครื่องเลย จะเป็นสื่อที่เป็นสื่อ ฟ้าคำรามฟ้าผ่าฟ้าอะไรเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างโอ้โหไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะก็ฝนก็ตกได้อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็หยุดไป แล้วก็ท้องฟ้าไอ้ก็เงียบเงียบกริบไม่มีเสียงฟ้าแลบฟ้าร้องไม่มีแสงอะไรเลยเงียบไปก็รอประมาณ20 นาที ผมก็มาเสียบปลั๊กไอ้เราเตอร์ WiFi ใหม่แล้วก็เอาโทรศัพท์มาเล่นเอาโทรศัพท์มาก็เปิดแบบเนี้ยเปิดคอมเมนต์เพื่อนๆตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเพราะว่าเห็นว่ายังไม่ดึกดีฝนตกเสร็จแล้วก็ประมาณ3 ทุ่มก็เงียบก็มากดตอบเม้นเพื่อนไปสักพักจู่ๆไม่รู้มีแสงอะไรมาจากไหนห่างจากข้างอภิญญาไปประมาณ2 ศอกแสงใหญ่เลยแสงมาวาบโอ้โหแสงแล้วก็แตกดังเปรี้ยงข้างอภิญญาโอ้โหสุดยอดอภิญญาก็ตกใจนิดหน่อยตั้งสติได้ยังมีสติอยู่ก็ถอดปลั๊กเราเตอร์ปิดโทรศัพท์มันแปลกมากเลยห่างจากตัวอภิญญาประมาณ2 ศอกเองแสงสว่างมากเลยนะครับเสียงเหมือนกับไอ้ว่าไฟฟ้าแรงสูงที่มันช็อตมันอะไรอะเปรี้ยงโอ้โหขนาดอยู่ในบ้านนะบ้านตรงที่อภิญญาอยู่ตรงนี้แหละห่างจากโทรศัพท์อภิญญาไปที่กดเล่นไป2 ศอกอภิญญารู้แสงสว่างมากเลยดังเปรี้ยงจนภรรยาและลูกๆที่นอนอยู่ในห้องต้องลุกออกมาดูต้องลุกออกมาดูว่าเสียงอะไรก็แปลกเหมือนกันในอาคารในบ้านมันมาได้ยังไงก็พอดีที่อภิญญายืนอยู่มันก็ปูไอ้พวกเสื่อ น้ำมันเป็นพลาสติก ไม่ได้เหยียบพื้นปูนซีเมนต์พื้นบ้านหรืออะไรนะ ก็ตกใจถอดปลั๊กเราเตอร์ WiFi เลย WiFi ก็ดูสำรวจดูในบ้านดูอะไรตรงนั้นก็ไม่มีอะไรเสียหาย โอ้แสงมันจ้ามากแล้วก็เสียงดังมากเลย เปรี้ยงแรงมาก น่าจะเป็นสายฟ้าคืนนั้น นี่เกิดขึ้นจริงๆเลยนะครับผม กับอภิญญาสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้ ก็บริอภิญญาอาบน้ำมาใส่เสื้อตัวนี้แหละกะจะนอนจะไหว้พระแล้วก็จะนอน ก็แขวนหลวงปู่ทวดติดตัวอยู่ตลอดครับ ก็องค์นี้ติดตัวอยู่ตลอด อภิญญาคิดว่าที่รอดจากสายฟ้าครั้งนี้ก็คงจะเป็นบารมีของหลวงปู่ทวดที่คุ้มครองนะครับ ก็ห่างประมาณ2 ศอกไม่ใช่ไกลนะแสงสว่างโอ้โหเปล่งมันมาได้ยังไงแต่ดีที่ว่าอภิญญายังมีสตินะไม่ตกใจมากเท่าไหร่ก็รีบถอดปลั๊กเราเตอร์ WiFi ปิดโทรศัพท์แล้วก็เข้านอนตั้งแต่นั้นมามันก็ทั้งคืนก็ไม่มีฝนตกอีกนะก็แปลกมากสายฟ้ามันมาได้ยังไงเปรี้ยงสุดยอดเลยอันนี้เกิดขึ้นจริงเลยนะครับผมกับอภิญญาเมื่อคืนที่ผ่านมาคิดดูห่างแค่2 ศอกเหมือนแสงมันมาปะทะอะไรสักอย่างที่ใกล้ๆเราอ่ะแล้วก็แตกดังเปรี้ยงโอ้โหไฟแสงไฟนี่กว่าสุดยอดเลยตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเจอเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นกับตัวเองอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ถึงคราวนะเพราะว่าบารมีหลวงปู่ทวดคุ้มครองก็มาเล่าสู่กันฟังครับผมนี่เป็นเหตุการณ์จริงนะเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับก็ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับผม